พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทรัพย์สมบัติของครอบครัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พระวจนธรรมของพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ที่เรานำมาศึกษาร่วมกันมาแบ่งปันพระพรสำหรับคุณผู้ฟังก็จะอยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับ ซึ่งพระธรรมสดุดีนั้นเป็นพระวจนธรรมที่มีการบันทึกในรูปแบบของบทกวีนิพนธ์นะครับซึ่งมีความไพเราะมีความงดงามตามหลักภาษาในการเล่นคำและให้ความหมายในแต่ละวรรคแต่ละตอนมีหลายรูปแบบเลยนะครับดังนั้นผมจึงจะนำพระวจนธรรมของพระเจ้าพระธรรมสดุดีมาอ่านสู่คุณผู้ฟังในลักษณะของบทร้อยกรองของภาษาไทยเรานะครับวันนี้พระธรรมสดุดีบทที่105ผมจะอ่านเป็นกลอน8ให้คุณผู้ฟังฟังครับ และขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่จะเปิดพระคัมภีร์ในฉบับร้อยแก้วธรรมดาของคุณผู้ฟังอ่านไปควบคู่กับขณะที่ผมอ่านในลักษณะของกลอน8ในพระธรรมสดุดีบทที่105ไปพร้อมกันทั้งนี้เพราะว่าพระธรรมสดุดีบทที่105นั้นมีความยาวมากเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านจบทั้งบทอาจจะมีบางข้อที่เว้นไว้ดังนั้นจึงเป็นการดีที่คุณผู้ฟังจะอ่านตามไปแล้วก็อ่านให้จบทั้งเล่มนะครับเพื่อว่าทั้งนี้คุณผู้ฟังก็จะมีโอกาสได้เข้าใจพระคำของพระเจ้าได้ครบถ้วนทุกข้อความไม่มีตอนใดตกหล่นสูญหายไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ และต่อไปนี้ผมจะขออ่านพระธรรมสดุดีบทที่105เป็นรูปของกลอน8สู่คุณผู้ฟังฟังครับมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ จงขอบคุณพระเป็นเจ้า เหล่าผู้ทาส และประกาศความยิ่งใหญ่ ไทยเต็มที่ ให้ชาติทั่วเห็นท่วนล้วนแต่ดี รู้สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำจงร้องเพลงสรรเสริญองค์ทรงฤทธิ์เถิด เล่าสิ่งเลิศมหัศจรรย์พระสรรล้ำ จงยินดีที่เป็นของพระทรงธรรม จงชื่นฉ่ำผู้รับใช้ไทยดำรง จงเข้าเฝ้า อยู่เสมอ เสนอสนอง ทูลร่ำร้องให้ช่วยเหลือเอื้อประสงค์ พวกลูกหลานอับราฮัมบำเรอองค์ เป็นเชื้อวงยาโคบนั้นทรงสรรมา นึกถึงการอัศจรรย์อันใหญ่ยิ่ง ทุกสรรพสิ่ง ทรงกระทำล้ำคุณค่า นึกถึงคำสอบคดีพิจารณา พิพากษาขององค์พระทรงชัย พระองค์เป็นพระเจ้า เหล่าปวงชน บัญชาคนทั่วโลกาที่อาศัย ทรงทำตามพันธสัญญา มาเรื่อยไป รักษาไว้ ซึ่งคำมั่น พันชั่วคน คือสัญญา ทำไว้กับ อับราฮัม และกระทำกับอิสอัค ประจักษ์ผล กับยาโคบทำสัญญา ถาวรทน อีกหมู่ชน อิสราเอลเช่นเดียวกัน เมื่อตรัสว่า เรายกแคว้นแดนสำคัญ คานาอันให้เจ้าไว้ อย่าไหวหวั่น ประชากรพระองค์นี้มีน้อยครัน ตัวเขานั้นแปลกหน้า ในนาคร พเนจรตามเมืองต่างอย่างทั่วถึง จากแคว้นหนึ่ง ถึงแคว้นใหม่ ไม่พักผ่อน จากอาณาจักรหนึ่ง แล้วจึงจร เที่ยวเร่ร่อน ข้ามประเทศ ทั่วเขตแดน แต่พระองค์ไม่ยอมให้ใครย่ำยี มากดขี่ชนขององค์ทรงหวงแหน ทรงขนาบเหล่ากษัตริย์ จัดการแทน อย่าหมิ่นแคลนปวงประชา ของพระองค์ รับสั่งว่า อย่าแตะต้อง ผองชนไทย ผู้รับใช้ที่เลือกสรร อันประสงค์ อย่าทำร้ายผู้ประกาศ พินาศลง เขาเจาะจงเผยคำนำชีวิน ทะบันดาลให้ประเทศเขตกษัตริย์ พบวิบัติกันดารอาหารสิ้น พระทรงเอาอาหารไป มิให้กิน ทั่วแผ่นดินมิทรงเหลือเผื่อไว้เลย ใช้โยเซฟมาก่อนพลัน ทะมั่นหมาย ให้ถูกขายเป็นทาสไป ไม่เปิดเผย ข้อเท้าปวดเพราะล่ามตรวนครวนมิเคย หน้าแหงนเงยปลอกเหล็กค้ำ จองจำคอ จนกระทั่ง คำทำนายกลายเป็นจริง ถูกต้องยิ่งปรากฏไว้ใช่ลวงล่อ คำพระเจ้าพิสูจน์ชัด ถนัดพอ ถูกทุกข้อแจ้งย้ำคำทำนาย กษัตริย์ของอียิปต์ผู้อยู่ครอบครอง ปวงชาติผองมากเหล่า เผ่าทั้งหลาย ก็ปลดปล่อย โยเซฟพ้น จนผ่อนคลาย สิ้นเคราะห์ร้ายเสียที เสรีตัว พระองค์ตั้งเขาขึ้นครองผองประเทศ ทั่วแคว้นเขตมีอำนาจอาจคุมทั่ว เหนือข้า ราชการ งานพันพัว สิทธิสั่งทั่ว ที่ปรึกษา ของพระองค์ และยาโคบไปพำนัก ตั้งหลักฐาน สร้างวงวาน อียิปต์ประเทศเขตสูงส่ง ทะบันดาลให้ปวงชน ล้นเชื้อวง หานทนงแข็งกล้า กว่าศัตรู ทรงทำให้ อียิปต์ไซ ไม่ยับยั้ง ความเกลียดชัง ชนของไทย ฝังใจอยู่ ใช้เล่ห์กล อุบายที่มิอาจรู้ กับชนผู้รับใช้องค์ ทรงเดชา คุณผู้ฟังครับเมื่อเราได้อ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าในเรื่องราวที่เกี่ยวกับประชากรของพระเจ้าทั้งในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่นะครับ หลายครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาช่างเป็นคนที่พิเศษเหมือนกับเป็นกลุ่มชนในเทพนิยายอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าดูแลเอาใจใส่และจัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพวกเขาซึ่งไม่เหมือนกับประชาชาติอื่นๆที่ดำรงชีวิตอยู่ทั้งก่อนพวกเขาและหลังจากพวกเขาและในช่วงเวลาของพวกเขานั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับในเบื้องต้นนั้นพระคัมภีร์เป็นเรื่องราวของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งที่พระองค์ทำแล้วและสิ่งที่พระองค์กำลังจะกระทำและต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวของพวกเรานั่นก็คือลักษณะวิถีชีวิตที่มีขึ้นมีลง ของบรรพบุรุษฝ่ายจิตวิญญาณแห่งความเชื่อของเราตั้งแต่อดีตกาลต่อมาเรื่อยๆและก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราด้วยเพราะว่าเรารักศรัทธาและเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้ดาวิดผู้เขียนบทเพลงนี้เขาได้ระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่มีต่อประชากรที่พระองค์ทรงรักในทุกศตวรรษ ผ่านทางชีวิตของอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟ และโมเสส คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมสดุดีนั้นเราก็เห็นว่าได้จบลงตรงที่การอพยพออกมาจากอียิปต์ของประชากรของพระเจ้านะครับ และในชีวิตของพระเยซูนั้นเราก็ได้เห็นความเชื่อมโยงของพระองค์ที่มีมาเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่มาจนถึงปัจจุบันนี้และไปถึงอนาคตกาลนะครับคุณผู้ฟังครับดังนั้นเราทั้งหลายในฐานะผู้เชื่อที่มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณถ้าเรามีโอกาสอยากจะให้เราสร้างความเชื่อสร้างความเข้าใจให้กับลูกหลานของเราเล่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันนี้มาจนถึงเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูและไปจนถึงอนาคตกาลในการที่เราทั้งหลายจะได้รับการทรงไถ่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาในครั้งที่สองเพื่อคนรุ่นหลังจะได้ไว้วางใจและมั่นใจยึดมั่นในพระเจ้าเหมือนกับเราทั้งหลายครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอเป็นกำลังใจและขอพระเจ้าอวยพรให้กับคุณผู้ฟังที่จะกระตือรือร้นเข้มแข็งในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้านมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของท่านเป็นพรซึ่งกันและกันตลอดทั้งวันนี้นะครับเอาล่ะครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธาราพลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรักแห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู